อำเภอรัตนบุรี ในนามคณะทำงานรัตนบุรี To be number one Run ครั้งที่หนึ่ง ต้องขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงที่กรุณามาให้เกียรติเป็นประธานในวันนี้ สืบเนื่องจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอรัตนบุรี ร่วมกับชมรม To be number one รัตนบุรี ได้จัดทำโครงการเดินวิ่งรัตนบุรี To be number one Run ครั้งที่หนึ่งประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อรณรงค์สร้างกระแสนิยมในการออกกำลังกายในกลุ่มเยาวชนและประชาชนทั่วไป ไม่ให้ยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ตลอดจนประชาสัมพันธ์กิจกรรมของชมรม To be number one อำเภอรัตนบุรีให้เป็นที่รู้จักแพร่หลายมากขึ้น ซึ่งกิจกรรมในวันนี้ประกอบไปด้วยกิจกรรมการบริหารร่างกาย การเดิน การวิ่ง ระยะทางทั้งสิ้น ห้า กิโลเมตร มีผู้ร่วมลงทะเบียนมากกว่า ห้าร้อยแปดสิบ คน ซึ่งในการจัดกิจกรรมในครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนเป็นอย่างดีทั้งหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน ตลอดจนองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ในการให้การสนับสนุนในการกิจกรรมครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของอาหาร เครื่องดื่ม แล้วก็งบประมาณนะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธานได้กล่าวเปิดกิจกรรมเดินวิ่ง To be number one Run และปล่อยตัวนักกีฬาการดำเนินงานรัตนบุรี To be number one Run ครั้งที่หนึ่ง ต่อไปนะครับก็กราบเรียนเชิญครับ
ท่านผู้พิพากษาหัวหน้าศาลจังหวัดรัตนบุรี ท่านหัวหน้าส่วนราชการ นักกีฬานักวิ่งตลอดจนแขกผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับกับผมนายตรงอัจวิชานายอำเภอรัตนบุรี มีความยินดีและเป็นเกียรติอย่างยิ่ง ที่ได้มาเป็นประธานในพิธีเปิดกิจกรรม รัตนบุรี To be Number One Run ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งนับเป็นความภาคภูมิใจและชื่นชมยินดีที่ทางคณะกรรมการได้ร่วมกันจัดกิจกรรม รัตนบุรี To be Number One Run ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ขึ้นในครั้งนี้เสริมให้ประชาชนและเยาวชนชาวอำเภอรัตนบุรี ได้ใส่ใจในการออกกำลังอวยพรให้การจัดกิจกรรม รัตนบุรี To be Number One Run ครั้งที่หนึ่งประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นไปด้วยความเรียบร้อยและสำเร็จตามวัตถุประสงค์ที่วางไว้ทุกประการ บัดนี้ได้เวลาอันเป็นมงคลฤกษ์แล้วกับผมขอเปิดกิจกรรม รัตนบุรี To be Number One Run ครั้งที่หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด ณ บัดนี้
ขอบคุณท่านตรงอาจบุญวิชานายอำเภอรัตนบุรีครับขอเสียงคนรักสุขภาพอำเภอรัตนบุรีดังๆแล้วก็
ขออนุญาตเก็บภาพรวมก่อนค่ะ
คุณครูทีมนักไทยโลเวอร์นะครับวันนี้ก็เกียรติ number one ชูหนึ่งนิ้วครับชูหนึ่งนิ้วมือขวา
อ๋อ สัญลักษณ์ To be number one ค่ะ ชูนิ้วหนึ่งชูนิ้วชี้นะคะ
เป็นจำนวนไม่พึ่งยาเสพติดครับอำเภอรัตนบุรีต้านภัยยาเสพติด กำปั้นครับประหลัดครับชูกำปั้นชูกำปั้นครับมือขวาครับ เอาเปลี่ยนภาพนะครับกำปั้นครับกำปั้น สวยงามครับสวยงามด้านหลังสวยงามเก็บภาพไปจากบนเวทีสวยงามมากครับ
คะเลี้ยวซ้ายเข้าถนนนะคะ เดี๋ยวจะมีรถพี่ตำรวจนำเส้นทางวิ่งนะคะ ถึงไฟแดงนะคะเลี้ยวขวานะคะ เลี้ยวซ้ายนะคะ
เตรียมรับพร้อมกัน
ก่อนจะปล่อยตัว เดี๋ยวก่อนจะปล่อยตัวเราจะให้สัญญาณนะพร้อมกันเดี๋ยวขออนุญาตเคลียร์เส้นทางนิดนึงนะคะพี่ช่างภาพขออนุญาตเคลียร์เส้นทางหน้าเส้นวิ่งนะคะ เคลียร์ถนนให้ด้วยนะคะเส้นทางพร้อมนะคะ
สี่ สาม กิจกรรมการเดินนะครับ ห้าจุดสองกิโลเมตร รัตนบุรี To be number one ในโอกาสการวิ่งนะครับก็จะเป็นไปกับการเดินนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่วิ่งไม่สะดวกนะครับก็สามารถเดินนะครับไปกลับนะครับระยะทาง ห้าจุดสอง กิโลเมตรนะครับไม่ไกลเท่าไหร่สำหรับนักวิ่งนะครับที่จะเข้าร่วม
นะคะ ใครที่มีอาการไม่สบายแจ้งกู้ภัยและปฐมพยาบาลได้ จะมีเจ้าหน้าที่ที่ที่มีลูกโป่งสีขาวนะคะ ดูแลนะคะระหว่างเส้นทาง
การ runner นะครับจะดูแลนะครับมียาดมยาหม่องนะครับคุณหมอจากเทศบาลตองใส่ลูกโป่งนะครับเหน็บ สีขาวนะครับสีขาว นะครับพร้อมทั้งกับรถกู้ชีพนะครับหนึ่งหกหกเก้านะครับก็มียาดมยาลมยาหม่องนะครับ สำหรับการบาดเจ็บในระหว่าง การออกกำลังกายนะครับ
แล่นปั้นแล่นปั้นตำรวจไล่จับเนาะ
สู้เขาสู้เขา
เป็นนักวิ่งอำเภอรัตนบุรี เป็นเพศชายแน่นอนเลยผู้ชายแน่นอนเลย
คนรัตนะแข็งแรงมาก
มาแล้วครับเป็นเอ็มอะไรเอ่ย จาก
คู่กันมานะคะเอ็ม
อำเภอรัตนบุรีเรา
สองคนนะคะ คู่กันมานะคะด้วยความเร็วสูงระวังด้วยนะคะ สิบเก้านาทีศูนย์เก้าวินาที
และเข้าเส้นชัยมาน้องเลยครับ เดี๋ยวให้น้องได้ผ่อนคลายนิดนึงนะครับคลายกล้ามเนื้อก่อน ผู้ชายแน่ๆเลยผมสั้น
เอ็มสองค่ะ เอ็มสองสิบเก้านาทีห้าสิบเก้าวินาทีสุดยอดมากค่ะ
เอ็มสองครับ อ๋อครับเปิด
สุดยอดมากค่ะ
เปิดทางเส้นชัยให้น้องเข้าเส้นชัยด้วย
มาอีกแล้วนะคะ ยี่สิบนาทีนะคะ เอ็ม เท่าไหร่เลย เอ็ม
แล้ว
เอ็ม น่าจะ น่าจะ เอ็ม สองค่ะ เอ็ม หนึ่งค่ะ เอ็ม หนึ่งค่ะ
เอ็ม สอง แล้วก็ เอ็ม
เอ็ม สองค่ะ เอ็ม สองค่ะ
เอ็ม สอง สิบหกถึงห้าสิบเก้าปี และก็
เอ็ม สอง ดับเบิลยู หนึ่ง
ดับเบิลหนึ่งมาแล้วครับคนแรกคนที่หนึ่งขอเสียงต้อนรับหน่อยครับ
เข้าเส้นได้เลยนะคะ
ดับเบิลหนึ่งมาแล้วครับ ดับเบิลหนึ่งครับไป รับน้องด้วยรับน้องด้วยครับ
สองค่ะ
และ เอ็ม สอง ตามมาเรื่อยๆนะครับ น่าจะเป็นคนที่สองนะครับ แล้วก็เข้ามา
เอ็มมาสองท่านนะคะ บี้กันมาเลย
ดีกันมาเลยนะครับ
น่าจะ เอ็ม สองนะคะ
เอ็ม สอง บี้กันมาเลยครับบี้ท่าไหนไม่รู้แต่กำลังจะเข้าเส้นชัยไปแล้ว
ค่ะแรงเยอะมากเลยนะคะ
ครับ
เอ็ม หนึ่งค่ะ เอ็ม หนึ่ง
เอ็ม หนึ่ง มาแล้วครับ เอ็ม หนึ่ง ประเภทอายุต่ำกว่าสิบหกปี
ด้วยค่ะ ยี่สิบเจ็ดนาที
เข้าเส้นชัย เยี่ยมมากลูก
เชียร์ใหม่เลยค่ะ
และเสื้อเหลือง To be number one รัตนบุรีแน่นอน มาร่วมกิจกรรมนะครับวันนี้ไม่มีบีฟแต่ว่าเข้ามา ท่านสาธารณสุขอำเภอมีรางวัลพิเศษไม่ได้เสื้อเหลืองคนนี้เนี่ย
ยี่สิบเจ็ดนาทีสี่สิบวินาที
อาสกตำบลไหนเอ่ย
ยูสองหรือเปล่า มองไม่เห็นนะคะ ยินดีด้วยค่ะ
และก็เข้ามา ยกมือนะครับเข้าเส้นชัย one two เข้าเส้นชัย
นะคะยินดีด้วยค่ะ เหลืองค่ะเสื้อเหลืองเข้ามาแล้วค่ะ
เสื้อเหลือง
มาเลยนะคะสองหนุ่มค่ะสองหนุ่มน้อยค่ะ
โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพนะครับที่เตรียมรางวัลพิเศษให้กับ
แมนบอแมนไม่หลักอยู่นี่ที่ เฮ้ย พอมา
นักกีฬาตำบลตัวเองที่เข้าที่หนึ่ง เอ็ม สาม ตีโค้งเข้ามา เอ็ม สาม
เวล
เข้าเส้นชัยไปแล้ว ไปแล้วเยี่ยมครับเยี่ยมยอดครับ
เบลผู้หญิง
ครับ
รู้สึกเป็นอย่างไรครับวิ่งน่ะ
ค่ะ lady
เหนื่อยไหม เหนื่อยไหมประมาณกี่กิโลที่วิ่งมาเนี่ย
ประเภทหญิงครับดับเบิลยู
สี่ ดับเบิล สองค่ะ
หมวกขาวเข้ามานะครับ
เราเราวิ่งเราวิ่งมากี่ครั้งแล้วในงานนี้
และตามเข้ามาครับ
วินาทียินดีด้วยค่ะ
โอ้โหยังสดชื่นอยู่เลย
ในงานในงานจัดครั้งนี้เราวิ่งมากี่ครั้งแล้ว
หายใจนี่ไม่มีหอบเลยครับสุดยอดคร
ห้าครั้งแล้ว
มือเลยัพวกเรามือเลยสุดยอดมากๆค่ะ
บ มาแล้วครับสีเหลือง To be number one ไทยอาพอไผ่พอประโมทไพฑูรย์เตรียมรางวัล
เข้าเส้นชัยไปที่เวลา สามสิบสอง ครับ lady มาแล้วครับหนึ่งท่านครับ หมายเลข หกสองหก กำลังจะเข้าเส้นชัยนะฮะ ตอนนี้เวลา สามสิบสอง นาที
เลดี้กาก้าหรือเปล่า
ยี่สิบห้าวินาที
ไม่ใช่เลดี้
สามนาทีสิบสามวินาที
และแล้วสายตาเธอก็มองหาเส้นชัยเข้าเป็นที่เรียบร้อย เส้นชัยเข้ามาเรื่อยๆแล้ว
เลี้ยวขวาสามค่ะ
และก็เข้ามาแต่ที่สุดก็เห็นตำบลธาตุนะครับ
ตำบลธาตุมาแล้วนะคะ
เราสามคนเด้อ
ส่งมาร้อยหกสิบเข้าสามนะคะ
เลดี้ใหม่แล้วค่ะเดินสวยๆเข้ามาเลย
อ่าสามคนนี้จดไว้จดไว้น้องจอยจดชื่อไว้มอบรางวัลพิเศษเรา
เยอะนะคะธาตุมาพร้อมกันสามคนเลยนะคะ
สามค่ะ
เขาตีเขาตีคู่กันเข้ามาไงเขาเกาะกลุ่มเข้า
เข้ามาด้วยค่ะสะบัดความมา
ยอดมากค่ะ
แรงไปด้วยกันค่ะสี่ท่าน
โอ้ท่านประธานสมศรีท่านคุณลุงสมศรีอีกหนึ่งอาเป็นสี่รางวัลขอบคุณครับจากหมู่แปดบ้านน้ำคำตำบลธาตุสุดยอดนะครับในรุ่น เอ็ม สาม นะครับโอ้โหสุดยอดมาก
สี่สาวนะคะสี่สาวพี่พี่อสมของเรานะคะ
น้องบัวบานมาแล้
น้องบัวบานส่งเข้าประกวดค่ะ
วปอจี
สามสิบห้านะคะการลั่นหน้าเข้ามาแล้วนะคะมาพร้อมลูกโป่งสีขาวนะคะ
อ่ะน้องบัวบานนะครับท่านที่เข้าน้องบัวบานรับรางวัลที่พอจี ไผ่
ไผ่ไผ่โอไผ่ทั้งสี่
เอด้วยค่ะหมายเลขศูนย์ห้าสามหกนะคะ
โอเคครับพอไผ่เตรียมรางวัล
ท่านนะคะ
วินาที
ด้วย
การของเราก็เข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยนะคะ
และตามเข้ามาด้วยในกลุ่ม สี่ท่านเลยตอนนี้ในช่วงนี้
สู้เขาค่ะพี่อสมสู้เขาค่ะ อีกนิดนึงค่ะอีกนิดนึง
และก็เข้า
ใกล้แล้วค่ะใกล้แล้วค่ะ
แม่ผู้ปล่อยตัวนี้ท่านถือไปวิ่ง
ด้วยค่ะทีมงานเราสมองเข้มแข็งมากเลยค่ะมาพร้อมกันเลยห้าท่านนะคะ
ตลอด เอาเสื้อเหลืองทีมอสมครับ To be number one มาแล้ว
สุดยอดเลยนะคะพี่ๆอสมของเรา
ในที่สุดก็เห็นหน้าเธอมา ตอนนี้ท่านกิตเมธสุทธิหารนะครับสาธารณสุขอำเภอ
หมายเลขศูนย์
นะครับก็ยืนรอให้กำลังใจนะครับที่
ค่ะสามสิบหกนาทีศูนย์หกวินาทีค่ะ
สำหรับผู้ที่เข้าเส้นชัยนะครับหัวหน้าก็มายืนให้กำลังใจนะครับ
นักวิ่งหญิงค่ะ ready ready มาอีกแล้ว
มาแล้วครับเป็นกลุ่มรัวๆมา
ทยอยมาเรื่อยๆแล้วนะคะ
ครับ
ใส่ได้เลยนะคะศูนย์หกสองค่ะนักวิ่งหญิง
ตำบลไหนเอ่ย ไฟฟ้าหรือประปาครับ
สาม นาทียี่สิบหกวินาที
<laughs> วิ่งมาน้ำไหลไฟดับแล้วก็มาด้วยโอ้น้องตาล นะครับพอยางสว่างครับยางสว่างมาแล้วน้องตาลนะครับอสมดีเด่นนะครับระดับจังหวัดสุรินทร์ปีนี้ล่าสุดเลยนะครับพอรเวทครับเตรียมรางวัลด้วย
สาวสวยนะคะ พี่อสมสาวสวยส่งเข้าประกวดจากยางสว่าง
เลี้ยวขวาเข้า
คร
ของเรานะคะ
เส้นชัยได้เลยนะคะมาเป็นคู่นะคะ
ับ เหตุงานก็เก่ง วิ่งก็เก่งอีก
วิ่งแล้วหน้าตาดีแบบนี้เลยค่ะ
มีแฟนหรือยังล่ะ
นาทีห้าสิบสี่วินาที เลี้ยวขวาเข้าเส้นชัยได้เลยนะคะ
มาอีกท่านแล้วนะคะพี่อสมของเราค่ะจากตำบลไหนคะ
เลี้ยวขวาเข้าเส้นชัยได้เลยค่ะยินดีด้วยค่ะหมายเลขศูนย์ห้าหนึ่งเจ็ดนะคะ
นี่ครับสุดยอดกางเกงขายาว
สามสิบเจ็ดนาทีสิบหกวินาทีค่ะ
ไฟฟ้าส่งเข้าประกวดอีกแล้วค่ะ
แล้วก็จากไฟฟ้านะครับ
ไฟฟ้านี่แรงสูงนะคะ
ท่านผู้จัดการเหรอ โอ้โหสุดยอดครับท่านผู้จัดการไฟฟ้าหัวหน้าไฟฟ้านะครับรัตนบุรีของเราเข้าเส้นชัยเป็นที่เรียบร้อยอาจารย์สาธารณสุขอำเภอ
หัวหน้านะคะ
shake hand ให้กำลังใจ และตามเข้ามาด้วยอีกสามท่านครับสุดยอด นะครับท่านประหลัดครับ
ท่านปลัดยังไหวนะคะ
ไว้งานหน้าเนาะ อากาศคงเย็นสบายนะครับนะ
หน่วยหนึ่งหมดแล้วเออ
เอ็มสาม หกสิบปีสุรินทร์เรา ทพลละอองสีเข้าเส้นชัย
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะโอ้โห
หลังจากที่ไปเดินอยู่นานนะครับ
หลงลงคลอง
<laughs>
นักวิ่งหญิงค่ะนักวิ่งหญิงของเรานะคะ
นะคะ
สุดยอดครับสุดยอดเข้มแข็ง
เดี๋ยวขวาเข้าเส้นชัยได้เลย
มีการส่วนตัวด้วยนะคะ
เอาสมอสุดตัวเออ จิรานุวัฒน์ดี
รับรางวัลที่ท่านสาธารณสุขอำเภอ
สำหรับนักวิ่งที่และเบิดพิทยาสารนะครับพร้อมกับ
พี่อสมแข็งแรงมากเลยค่ะ
ที่หนึ่งนะคะ ได้รับ ความสนับสนุนจากหน่วยงานหลายหน่วยงานนะคะ หน่วยงานแรกนะคะร้านกอมินิมาร์ทค่ะเป็นน้ำดื่มห้าสิบแพ็คนะคะ ค่ะท่านจากชมรมอสมอำเภอรัตนบุรีนะของโมนะคะรวมถึงค่ะ
เยอะ เข้มแข็งเชิญนะครับได้ผ่อนคลายกล้ามเนื้อแล้วก็รับเบรกได้นะครับเข้ามาอีกนะครับในช่วงยังเหลืออีกกลุ่มใหญ่อยู่นะครับ
รุ่นหกสิบปี หกสิบเจ็ดปี วิ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับนี่
คาดว่าก็จะเกาะกลุ่มกันเข้ามานะครับ
วิ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่ครับนี่
สำหรับท่านที่มาถึงแล้วนะคะสามารถรับเบรกนั่งพักสักครู่หนึ่งก่อน
ครั้งที่ห้า
ครับเข้าเส้นชัยไปที่เรียบร้อยนะครับสี่สาว ห้า ดู ต่อไปไม่ถึงจุดกลับตัวเหรอ
มาเลยค่ะ อันนี้นะคะ โอ้ไม่เป็นไรเลยยังหายใจคล่องมากเลย โอ้สุดยอดมากเลยไหนไหนไหนค่ะ ไหนตัว
ยินดีด้วยค่ะยินดีกับนักวิ่งทุกท่านด้วยนะคะ
ไหน อสมดรัฐใช่ไหม
เลยนะคะครับผมแรงมากๆเลยนะคะ
ครับเมื่อวานมาจากนครราชสีมาเข้ามาอีกสี่สามแน่นอนและครบหรือยังสามมาแล้ว